สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ช่องเกษตรอินทรีย์โสกราว ก็มาพ้อพี่น้องคือเก่าครับมื้อนี้ก็ให้มาเบิ่ง บรรยากาศในสวนครับ หลังจากฝนตกเมื่อคืน ก็ มีอิหยังเจริญเติบโตขึ้นแน่ครับ ตอนนี้ก็เริ่ม อันนี้คือ มะขามเทศครับพี่น้องใกล้สิหมดรุ่นแล้วครับกินตั้งแต่เดือนกุมภามาครับ มีนาเมษาครับอันนี้ก็มันก็ใกล้สิหมดแล้วครับพี่น้อง ก็ให้พี่น้องมาเบิ่งครับ ปลูกต้นเดียวครับบ่ได้ปลูกหลายครับพี่น้องต้นเดียวนี่ครับ ตอนแรกก็ตั้งใจว่าปลูกไว้เป็นฮ่มครับพี่น้องบ่ได้สิหวัง กินมันไดครับเป็นฮ่มไปไปมาๆครับมีหน่วยครับพี่น้อง หลายเลยครับเก็บได้มื้อละสองโลครับ นี่ครับให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ให้ความร่มเย็นน้ำได้กินน้ำครับพี่น้อง อันหน่วยสุกก็มีแล้วครับเมื่อเช้าก็เก็บไปแล้วครับเมื่อเช้าเก็บไปแล้วได้ประมาณสัก โลหนึ่งได้มั้งครับพี่น้องนี่ครับ ให้เบิ่งบรรยากาศในรอบบ้านครับพี่น้อง บ้านสวนครับ อันนี้ก็แก้วมังกรครับเพิ่งลงครับพี่น้อง นี่ครับ สิบต้นครับพี่น้อง สิบเสาครับ เสาหนึ่งก็สิหลายต้นอยู่ครับเพราะว่า ปลูก ตัดต้นเก่ามาเสริมใหม่ครับพี่น้องอันเก่านี่มันเป็นเสาไม้ครับมันก็เลยบ่ทนครับถูกน้ำถูกฝนมันก็ผุพังครับก็เลยเอาเสาปูนครับที่เป็นท่อนี่ครับ นี่ครับเอามาใส่ ปลูกประมาณสิบต้นละครับพี่น้องลองเบิ่งครับ พื้นที่ตรงนี้ครับ เสาสิบเสาครับปลูก ก็เหลือแต่เอาข้างมาใส่แล้วครับพี่น้องเนี่ยข้างใส่หม่องนี้ครับ ที่เป็นยางรถครับเชื่อมออกเล็กเชื่อมเป็นกากบาทแล้วครับแล้วก็ใส่สายยางสายยางรถมอเตอร์ไซค์ครับ ว่างเพื่อให้แก้วมังกรจะได้พัน จะได้มีหม่องอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ ก็เลยเอาบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ยามเช้าครับอันนี้ปลูกได้ประมาณสองมื้อแล้วครับนี่ครับ ช่วงปลูกก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ ครับ เดี๋ยวจะให้พี่น้องไปเบิ่งอันต้นอินทผลัมครับ ผมเพาะไว้ได้ ห้าหกเดือนครับก็เลยเอามาปลูกครับ ปลูกได้ประมาณสิบกว่าต้นครับพี่น้อง อันนี้ก็ฟางข้าวครับเอาไว้ให้ งัวกินครับพี่น้องหน้าฝนครับมันหายาก ฟางข้าวเก็บไว้ครับ นี่ครับ พี่น้องเบิ่งนี่ครับ นี่ครับอินทผลัมครับผมปลูก เพาะพันธุ์ครับเพาะเมล็ดเองครับเอามาปลูกครับ บ่ได้ซื้อสายพันธุ์ครับ ซื้อหน่วยมากินก็เลยลองเพาะเบิ่งครับ มันก็เลยเกิดอยู่ครับแต่ว่าสิเป็นตัวผู้ตัวเมียกับบ่จักนะครับ ก็ลองเบิ่งครับ อันนี้ต้นมะพร้าวครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ต้นมะพร้าวมะพร้าวมะมะพร้าวกะทิครับ อันนี้น่าจะเป็นต้นกระถินนรงค์ครับพี่น้องบ่ได้ปลูกครับขึ้นเองเอาก็เลยเอาไว้ครับ เอาไว้เป็นโฮมครับพี่น้อง อันนี้ก็ต้นมะพร้าวครับแต่ว่าต้นนี้มันสีสีแดงๆครับพี่น้อง มะพร้าวกะทิครับต้นสีสีแดง อันนี้ก็อินทผลัมครับ นี่ครับพี่น้อง ต้นบ่ค่อยสูงนะครับเอามาปลูก อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งครับทั้งเบิดนี่สิบสิบสิบหกต้นครับพี่น้องลองเบิ่งครับ อันนี้ธนาคารน้ำใต้ดินครับพี่น้อง เฮ็ดบ่ทันแล้วครับปกติมันสิมีผาแยงคุ้มแล้วก็เอาหิน คุกมาใส่ครับ พอตอนนี้หินหินคุกเมิดครับพี่น้อง กำลังเทอันเฮือนอยู่ครับกำลังเทไต่ ไต่ตารางเฮือนอยู่ครับ เดี๋ยวคันว่างคันมัน เหลือจังไดก็สิเอามาใส่ครับ อันนี้ก็แกบดำครับพี่น้อง แกบดำผสมกับกากมันครับ เอาไว้ ใส่ต้นไม้ปลูกต้นไม้เนี่ยครับ นี่นี่ก็อินทผลัมเหมือนกันครับพี่น้องกำลังปลูก ปลูกเมื่อวานนี่ครับผมเพาะเมล็ดไว้ครับก็เลยมาลองเบิ่งครับสิบกว่าต้นครับ ถ้าเบิ่งผลสิเป็นแบบใดครับพี่น้อง ปลูกผสมผสานครับพี่น้องเพื่อมันจะได้กินแน่จักหน่อยครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งครับ นี่ อินทผลัมครับแต่บ่จักว่าพันธุ์นี้หยังครับพี่น้อง ผมกับบ่จักคือกันกับเจ้าซื้อมากิน ก็เลยเอา เมล็ดเพาะเบิ่งครับ ว่ามันสิบ่งอกก็งอกอยู่ครับพี่น้อง อันนี้ต้นมะนาวครับพี่น้อง กำลังมีดอกแน่นะครับกำลังมีดอกข้างล่างข้างต้นก็มีหน่วยล่ะครับ นี่เอาดินมาถมไม้ก็เลยเอา อินทผลัมมาแซมครับพี่น้องนี่ครับเขียวๆหน่อยๆครับที่พี่น้องเห็นอยู่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือ ต้นมะนาวครับพี่น้อง ที่พี่น้องเห็นนั่งพุ่นน่ะก็คือ ผมปลูกอัน ต้นยางนาครับพี่น้อง ครับ ปุ่นเป็นแถวห้าลังต้นก็รอดห้าลังต้นก็บ่รอดครับ อันนี้ก็ปลูกได้สองปีห้าลังต้นก็สูง สูงแล้วครับพี่น้องห้าลังต้นก็ ยังเตี้ยอยู่ ว่าเป็นยังครับ ปลูกไปเรื่อยๆครับ ปลูกอะไรที่เรากินกินอะไรที่เราปลูกนั่นแหละครับพี่น้อง อยากกินหยังก็ปลูกแนวนั้นครับ เกษตรผสมผสาน พอได้รับน้ำฝนเนี่ยต้นไม้มันก็เขียวขจีเลยครับพี่น้องตก อาทิตย์นี้ตกสองมือแล้วครับแต่ตกบ่แห้งครับพี่น้องตก ว่านก็ตกเดือตกบ่แห้งครับ เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งต้น อันนี้ครับอันนี้ต้นหมากครับพี่น้อง ต้นหมาก ต้นหมากก็เหลืออยู่สิบกว่าต้นครับพี่น้องนี่ครับ ห้างต้นก็สูงอยู่ครับ นี่ หน้าแรงมันหอนหลายใบมันก็เลย เหลืองๆครับ นี่ก็เลยเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งครับ บรรยากาศ บ้านนอกครับ แต่ว่าอากาศดีอยู่ครับย่ำเช้าสดชื่นดีครับโอโซนนี่ สูดอากาศบริสุทธิ์ดีครับพี่น้องหายใจปลอดโล่งขนาดครับ นี่ อันนี้ก็คือ กล้วยน้ำว้าครับพี่น้องแต่ที่หลายหวีอยู่ตึกอยู่นี่แล้วครับ ไม่ใช่เบิ้งอีกเครือหนึ่งครับ เครือนี้ก็สิหลายอยู่ครับนี่ อันนี้อันนี้หลายหวีอยู่ครับพี่น้อง น่าจะ หกเจ็ดหวีพุ่นละ อันนี้ กำลังเจริญเติบโตครับได้ถึกน้ำฝนก็สิไข่แน่อยู่ครับ อีกต้นหนึ่งต้นนี้ก็ บ่ทันใหญ่ครับอันนี้ก็ ห้าหกห้าหกเจ็ดหวีอยู่ครับ อันนี้ก็กำลังออกครับพี่น้องหัวปีเลยครับนะ ก็ก็พอได้กินแน่อยู่ครับ บ่ต้องซื้อกับเจ้าครับอันนี้คอกงัวครับพี่น้อง ก็ได้มูลงัวนี่แหละครับไปใส่หน้าแน่ เฮ็ดปุ๋ยหมักแน่ครับ เกษตรผสมผสานนี่แหละครับพี่น้อง อันนี้ก็ต้นบักม่วงครับพี่น้องนี่ อันนี้บักม่วงเขียวเสวย อันนี้ก็ต้น ขนุนครับนี่นี่นี่ บักมี่ครับนี่ อันนี้ก็มะพร้าวคือกันอันนี้มะพร้าวกะทิครับพี่น้อง นี่มะพร้าวกะทิ ส่วนอันนี้ก็คือมะพร้าวน้ำหอมครับนี่ ใบมันเหี่ยวครับมันบ่สมบูรณ์ครับพี่น้องหน้าแล้งครับมันก็บ่ได้รดน้ำแน่ ก็ได้รดน้ำนี่ครับอันนี้ก็น้ำมะพร้าวน้ำหอมครับ อันนั้นก็ถังน้ำหมักครับอันนั้นก็น้ำมะพร้าวน้ำหอม เดี๋ยวจะให้ไปเบิ่งต้นยางนานะครับพี่น้อง จักหน่อยครับ อันนี้ก็หน้าครับพี่น้องหน้าอินทรีย์ครับ เนี่ยผมเฮ็ดนาอินทรีย์สองปีแล้วครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้าครับ อันนี้ก็ไถ ดาไว้ครับนี่ กบตอฟางไว้ให้มันเปื่อยให้มันเป็นปุ๋ยครับ เขาก็พอได้กินอยู่ครับแต่ปีที่แล้วนี่มันแล้งครับพี่น้องฝนทิ้งช่วง เขาก็บ่ได้หลายปานใดครับ อันนี้ต้นแดงครับพี่น้องบ่ค่อยสูงปานใดครับปลูกหลายปีแล้วครับบ่สูงครับ สองปีกว่าละก็ส่ำนี้อยู่แสดงว่าบ่สมบูรณ์ครับ นี่ต้นยางนาก็สมบูรณ์อยู่ครับพี่น้อง สูงแล้วครับ สองเมตรแล้วล่ะครับ สองเมตรได้อยู่ ต้นยางนาครับพี่น้อง หาลางต้นก็สูงอยู่ครับ ถึกน้ำถึกฝนถึกน้ำฝนก็สิแตกยอดอยู่ครับนี่ ถึกน้ำฝนก็สิแตกยอดนั่น อันนี้ต้นพะยุงครับพี่น้อง ที่พี่น้องเห็นในต้นพะยุงครับ นี่ครับ อันนี้ก็ปลูกได้สองปีแล้วครับพี่น้องสองปี สองปีกว่าๆแล้วครับนี่ ก็สูงเนี่ยครับพลังต้นก็สูงเนี่ยแหละครับ สูงถ่วมหัวแล้วครับเนี่ย นี่ครับ ฉันกับซ้ำนี่ก่อนนะครับพี่น้องจังใดก็ฝากกันตึกอกตึกใจจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งให้ได้เด้อครับเพื่อจะได้ชมภาพและคลิปต่อๆไปครับ